ตอนที่ 22ใครนั่งอยู่สามคนนะพระเอกเหงื่อตกเลยนะครับตอนนี้ เขาคือผู้ใช้วิชาเพลิงระดับสูง ส่วนเขาคือร่างสถิตของวัชระ เป็นพลังที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน พลังเขามีพลังอยู่ในระดับเทียบชั้นเทพเจ้า ข้าไม่คิดว่าจะมีคนแข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ในตระกูลหลง เจ้าคือเด็กที่ผู้อาวุโสจิวพูดถึงสินะโจฟาน เร็วนะครับภาษาอังกฤษแปลว่ามังกร อะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงแปลตามภาษาจีน แต่ภาษาจีนใช้คำว่าคิงคองนะครับ มันมีความหมายแฝงคือวัชระถูกแล้ว โอเค จบข้ามนะครับ ใช่ครับ เจ้าสร้างรูปแบบการป้องกันขั้นที่ห้าได้เป็นความจริงงั้นหรือ มันก็จริงที่ข้าสร้างได้ แต่ในสายตาผู้อาวุโสเช่นท่านมันก็เหมือนขยะ ผ่อนคลายเถอะพ่อหนุ่มถึงแม้รูปแบบการป้องกันนั้น ผู้อาวุโสของตระกูลจะสามารถสร้างได้ก็เถอะ แต่พวกข้าก็อยากให้เจ้าเข้าร่วมตระกูลหลงด้วยความยินดี เจ้าหนู ข้าได้ยินความฝันบ้าบอของเจ้าจากผู้อาวุโสจิว ว่าเจ้าจะพาตระกูลเล็กๆของเจ้ามาเทียบชั้นกับราชวงศ์ทั้งเจ็ดภายใน10 ปีสินะ ข้าก็บอกตามตรงเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นความคิดที่บ้าเอามากๆ เจ้าเป็นคนโอหังอยู่นะ ที่ข้าได้ยินมานะ แต่ทำไมวันนี้เจ้าดูเสงี่ยมสงบเสงี่ยมกันล่ะ เพราะว่าข้าสนิทสนมกับพี่จิวแล้วนะ แต่ว่าข้าเพิ่งเจอพวกท่านทั้งสองเป็นครั้งแรก ตอนเจอข้าครั้งแรกเจ้าทำแบบนี้งั้นหรือ ไม่เลย ข้าเลยคิดว่าจะต้องโอหังกับทุกคนเป็นแน่หืม แต่พอเจอผู้อาวุโสทั้งสอง เจ้ากลับทำตัวสงบเสงี่ยม เจ้าเด็กบ้า <laughs> ที่ข้าทำตัวบ้าๆใส่ท่านเพราะข้าคิดว่าท่านคือพี่ชายแท้ๆของข้า ทั้งนี้ท่านยังเป็นคนที่สามารถเข้าใจข้าได้ดีที่สุดอีกด้วย และถ้าท่านเป็นพวกที่จิตใจคับแคบข้าก็คงไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่เป็นแน่ ข้าว่าพวกเราคุยเรื่องไร้สาระมากเกินไปแล้ว ตามที่ผู้อาวุโสจิวบอกไม่ผิด เขาต้องการให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนยังไง ทั้งหมดนี่คือการแสดงสินะ ที่เขาทำตัวสงบเสงี่ยมเมื่อเจอพวกข้าทั้งสอง เจ้าเด็กนี่ข้าชอบใจเจ้าจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าข้ารู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นเด็กแบบนี้ข้ายิ่งยินดีต้อนรับเจ้าเข้าตระกูลหลง <laughs> จักรพรรดิอสูรแบบข้าไม่มีทางแพ้กับโชคชะตาแน่ ตอนนี้ข้าจะทำเป็นเยินยอพวกแกไปก่อน แต่หลังจากนั้นข้าจะทำให้พวกแกเห็นเองว่าความแข็งแกร่งเทียบเท่าพระเจ้ามันเป็นแบบไหน แล้วที่เจ้าบอกว่าเร็วๆนี้พวกสำนักเหยาหมิงจะโจมตีตระกูล เจ้ารู้ได้ยังไง ประมาณกลางเดือนนี้ข้าตระกูลซุนพาผู้อาวุโสเจี้ยนมาที่เมืองนี้ เขามาพร้อมจิตสังหารที่แข็งแกร่งมาก แต่ข้าไม่มีเวลามากพอที่จะสังเกตการณ์ต่อ เพราะว่าข้ามีบางอย่างต้องไปทำต่อ ทำให้ข้าได้ยินแผนการของพวกมันได้ไม่ดีนัก ถ้าพวกมันกล้าที่จะเหยียบที่นี่ ข้าจะจัดการพวกมันทีละคน ไม่ว่ามันจะมามากแค่ไหนก็ตาม ควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยผู้อาวุโสจิว เจ้าหนูเจ้าใช้วิธีไหนในการสืบข้อมูล แมวก็ดำเนินไปในแบบแมว หนูก็ดำเนินไปในแบบหนู วิธีการของข้า ข้าไม่สามารถบอกได้ พี่ซันพวกเราควรเชื่อข้อมูลของน้องจัว ก่อนหน้าเขาก็เห็นเชี่ยนฟานมาที่บ้านของตระกูลใช่ แม้แต่หน่วยสอดแนมของข้าก็ไม่มีสักคนที่รู้เรื่องนี้ แต่เขากลับรู้และนำมาบอกข้า ข้าไปตรวจดูและรู้ว่ามันเป็นความจริง โอ้ เจ้าทำให้ข้าทึ่งมาก แล้วใครเป็นอาจารย์ของเจ้ากัน ผู้คุมกฎแห่งโลกเก้าพิภพ หึ ผู้คุมกฎแห่งโลกเก้าพิภพ เขาคือใคร และสถานที่ทั้งเก้าอยู่ที่ไหนบ้าง เขาคือราชาของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าไม่รู้จักเขาหรอก และไม่มีใครในโลกนี้รู้จักเขา แต่ใครที่อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครไม่รู้จักเขา โอเคนะ <laughs> อาจารย์ของเจ้าต้องเป็นคนที่สุดยอดมากแน่ๆ ถึงได้สอนเจ้าให้ใช้วิชารูปแบบป้องกันขั้นที่ห้าได้ ว่าแต่ท่านพอมียาฟื้นฟูหรือเปล่า ใครเป็นอะไรงั้นหรือ ยาฟื้นฟูระดับสาม ขอบคุณมากพี่จิว และยินดีที่ได้พบท่านผู้อาวุโส งั้นข้าขอตัวก่อน เจ้าว่ายังไงนะ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ เจ้ามาขัดการพบปะของข้าแล้วจะไปดื้อๆแบบนี้เลยงั้นหรือ อ๋อ ข้าลืมบอกไปหนึ่งอย่าง พวกสำนักโยหมิงจะเริ่มแผนการใน2-3 วัน พวกท่านเตรียมรับมือไว้ด้วยล่ะ ผู้อาวุโสจิว ผู้อาวุโสอู้ เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก ทุกสิ่งที่เขาพูดออกมาเหมือนกับสิ่งที่ข้าคิดไว้ ในอนาคตเขาต้องเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมากในดินแดนแห่งนี้ ตระกูลหลงต้องรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้ได้ ตาเฒ่าข้าเอายามาให้กินซะ เจ้าจะได้กลับมาแข็งแรง นี่คือยาอะไร ยาฟื้นฟูระดับสาม ว่ายังไงนะ มันมีมูลค่ามากกว่า 100,000 หินวิญญาณเลยนะ โจรภูเขาแบบเราไม่มีทางได้ใช้มันแน่ แต่ตระกูลลั่วมอบให้เราแบบง่ายๆ พวกเขาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยสินะ ไม่ต้องกังวล ตระกูลหลงยังมีหนี้ค้างพวกเราอยู่อีก 10 ล้าน ใช้มันได้เลย ถือว่าเป็นของขวัญที่พวกเราได้พบกัน หืม ตระกูลหลงติดหนี้พวกเขาจำนวนมาก ไม่แปลกใจเลยที่ตระกูลหลงปกป้องพวกเขา เดี๋ยวก่อน พวกเขาเอาเงินมากมายมาจากไหน สมบัติในคลังของพวกเขาก็ถูกพวกเราขโมยหมดแล้วนี่ ผู้หญิงนี่ชอบคิดมากเหมือนกันหมดจริงๆ บ้านของตระกูลซุน หยางหมิง กวะผู้อาวุโสเจียน เจ้าเข้าไปอยู่กองโจรเหยเฟย 10 ปีแล้วนี่ เจ้าทำงานของเจ้าได้ดีหรือเปล่า นี่มันเป็นงานง่าย ไหนเจ้าลองว่ามาสิ มันเกิดปัญหาเล็กน้อยแต่ข้าสามารถแก้ไขได้แล้ว แผนการจันทราทมิฬที่ต้องใช้เวลาถึง 10 ปี ถ้าแผนการมันพังเพราะเจ้า เจ้าจะได้รู้ว่าการตายก็ดีกว่า ทุย เจ้าจะได้รู้ว่าตายดีกว่ามีชีวิตเสียอีก ว่าง่ายๆ นะ ขอรับ กลับไปทำงานของเจ้าต่อซะ แผนการจะเริ่มในอีก 3 วัน รับทราบแล้วขอรับ อย่าให้ตระกูลลั่วรอดมาได้แม้แต่คนเดียว โดยเฉพาะจั่วฟาน มันเป็นคนที่ฆ่าศิษย์น้องของเจ้า อย่าปล่อยมันไว้เด็ดขาด ให้มันได้รู้ว่าถ้ามายุ่งกับสำนักโยวหมิงมันต้องเจอกับอะไร พวกมันต้องหายไปจากโลกนี้เท่านั้น ขอรับนายท่าน จบนะครับ ตอน 22